สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมไม่กี่วันก็จะจบเดือนละนะฮะแล้วก็จะขึ้นเดือนพฤศจิกายนนะครับปีนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงปลายปีอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็มีข้อมูลนะจากทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลท่านดอกเตอร์รัตดาธนาดิเรกอัปเดตในพอดแคสต์ซึ่งก็มีเรื่องที่น่าสนใจหลายเรื่องหนึ่งในนั้นนะครับนั่นคือการฟื้นฟูหรือเตรียมพร้อมแล้วก็เร่งสำรวจพร้อมที่จะจ่ายเงินเยียวยานะครับผู้ที่ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรนะอันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับว่ามีการเตรียมพร้อมแล้วก็จ่ายอย่างไรนะที่จะเกิดขึ้นนะครับในคลิปนี้นะท่านจะได้เห็นภาพซึ่งแบ่งเป็นสามหมวดด้วยกันนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับก่อนหน้าที่จะไปเจาะลึกรายละเอียดนะครับผมก็มีสองเรื่องนะครับที่อยากจะแจ้งเตือนให้กับทุกท่านเนี่ย ได้รับทราบนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับนั่นคือโครงการคนละครึ่งเฟสห้าก็ต้องบอกว่าเดินทางมาถึงนะครับวันที่จะเสร็จสิ้นเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับโครงการคนละครึ่งเฟสห้านั่นคือวันสุดท้ายสำหรับที่สามารถใช้จ่ายได้ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับถ้าท่านไหนนะครับผมเข้าร่วมโครงการแล้วยังมีนะครับยอดเงินอยู่อ่ะก็เตือนกันนะครับว่าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เป็นวันสุดท้ายในการใช้สิทธิ์นะครับโครงการคนละครึ่งเฟสห้านะครับผมก็แจ้งกันครับเพราะว่าเดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนก็มาลุ้นกันว่าของขวัญปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับผมจะให้เริ่มใช้ได้เมื่อไหร่หรือมีโครงการไหนรวมไปถึงในเรื่องของจำนวนเงินต่างๆเนี่ยเท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็ติดตามกันนะครับเดี๋ยวเกาะติดให้อย่างต่อเนื่องแน่นอนสำหรับในเรื่องของโครงการที่เป็นมาตรการช่วยเหลือแล้วก็กระตุ้นภาคเศรษฐกิจช่วงของปีใหม่นี้นะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมก็ต้องบอกว่าคู่ขนานกันเลยทีเดียวสำหรับโครงการลงทะเบียนนะครับเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองห้าหกห้า ซึ่งก็เดินทางมาช่วงท้ายเหมือนกันสำหรับผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมหรือว่าลงทะเบียนนะครับก็จะสิ้นสุดหรือจบลงในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะก็ลองดูนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางผ่านเว็บไซต์ก็ดีหรือจะเป็นในเรื่องของหน่วยงานรับลงทะเบียนก็แล้วแต่อันนี้ก็สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับปัจจุบันก็จะมีการแจ้งผลอย่างต่อเนื่องสำหรับในเรื่องของนะครับผู้ที่ลงทะเบียนตามรอบต่างๆถ้าล่าสุดนะก็จะเป็นรอบที่เจ็ดนะครับผู้ที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ตุลาคมก็น่าจะได้รับผลเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์นะครับส่วนรอบใหม่คือรอบที่เก้านะครับท่านไหนที่ลงทะเบียนระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับวันศุกร์นะที่ สี่ พฤศจิกายนนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการตรวจสอบผลได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาสรุปให้กับท่านได้เห็นนะสองเรื่องสำคัญที่จะสิ้นสุดแล้วก็จบลงนะครับผมก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือโครงการคนละครึ่งเฟสห้าแล้วก็การลงทะเบียนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับผมก็แจ้งกันนะครับทีนี้สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในวันนี้เนี่ยนะครับตามที่หลายท่านนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารซึ่งแน่นอนว่าทางด้านของรัฐบาลนะครับท่านรองโฆษกรัฐบาลดอกเตอร์รัตดาธนาดิเรกนะครับได้มาอัปเดตกันในวันนี้เนี่ยนะครับก็คือเกี่ยวกับการเร่งเตรียมพร้อมแล้วก็จ่ายเงินเยียวยาผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมซึ่งก็แบ่งเป็นสามหมวดด้วยกันครับทุกท่านเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามีหมวดอะไรบ้างหมวดแรกเนี่ยจะเป็นทางด้านของพืชข้าวนะถ้าท่านไหนนะครับปลูกข้าวแล้วก็เจอภัยพิบัติน้ำท่วมเกิดความเสียหายอันนี้นะครับทางด้านของภาครัฐก็จะมีการเตรียมพร้อมการจ่ายเงินชดเชยแล้วก็ช่วยเหลือให้อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่อ่าอันนี้ก็เดี๋ยวลองดูนะนะครับเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับก็สำรวจความเสียหายและเตรียมพร้อมไว้นะฮะที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการจ่ายเงินเยียวยานะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติน้ำท่วมนี้นะครับต่อมาครับถ้าท่านไหนเนี่ยปลูกพืชไร่หรือจะเป็นพืชผักต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นอันนี้ก็จะมีในเรื่องของการช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับพืชไร่แล้วก็พืชผักเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ท่านไหนที่อยู่ในหมวดนี้นะฮะท่านก็ถ่ายภาพเตรียมสำรวจไว้นะครับรวมไปถึงไม้ผลไม้ยืนต้นแล้วก็อื่นๆนะครับอันนี้ได้เยอะหน่อยนะอยู่ที่ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่นะครับผมก็ถ่ายรูปแล้วก็เก็บเตรียมพร้อมหลักฐานก็เชื่อว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ภาครัฐเนี่ยนะครับก็จะดำเนินการสำรวจแล้วก็ยืนยันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมในการจ่ายนะเดี๋ยวติดตามข้อมูลให้อีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของเงินเยียวยานะครับทั้งหมดทั้งมวลนะไม่ว่าจะเป็นพืชข้าวพืชไร่พืชผักไม้ผลไม้ยืนต้นและก้อนอื่นเนี่ยนะครับจะมีการสรุปแล้วก็จ่ายให้นะครับสูงสุดนะครอบครัวละไม่เกินสามสิบไร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่จะเกิดขึ้นหลังจากนะสถานการณ์น้ำลดลงนะก็จะมีนะครับในเรื่องของเจ้าหน้าที่ตรงนี้แหละเข้าไปอย่างสะดวกมากขึ้นนะครับผมก็ภาพประมาณนี้ครับเดี๋ยวไงไปรับฟังนะครับนอกเหนือจากเงินเยียวยาภัยพิบัติน้ำท่วมแล้วที่ช่วยเหลือภาคการเกษตรต่างๆนี้แล้วนะครับมีเรื่องอื่นๆอะไรที่สำคัญอีกนะครับก็ลองรับฟังดูนะครับภาพประมาณนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับและขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขในวันหยุดครับสวัสดีครับ
รัฐบาลเล่าเรื่อง กับทีมนารีสโมสร
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังรายการรัฐบาลเล่าเรื่องกับทีมนารีสโมสรวันนี้ดิฉันรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกรัฐบาลทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการค่ะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะหลายพื้นที่น้ำได้ลดลงแล้วจากนี้ไปการเข้าไปฟื้นฟูรวมถึงการสำรวจเพื่อจ่ายเงินเยียวยาก็จะทำได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นสำหรับการดูแลพี่น้องเกษตรกรนั้น ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน ก็ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรลุยสำรวจตัวเลขว่ามีพื้นที่ความเสียหายเท่าไหร่ เพื่อที่จะได้ดำเนินการเสนอเพื่อของงบประมาณจ่ายเงินเยียวยาค่ะ เบื้องต้นคาดว่ามีพื้นที่ทางการเกษตรเสียหายประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ล้านไร่ค่ะ มีเกษตรกรได้รับผลกระทบประมาณ หกจุดสอง แสนราย ในบางพื้นที่ก็กำลังเข้าสู่ขั้นตอนการยืนยันความถูกต้องของข้อมูลความเสียหาย ส่วนบางพื้นที่ก็กำลังเร่งสำรวจ ทุกๆอย่างจะทำได้เร็วขึ้นค่ะ เมื่อระดับน้ำมันลดลงไปมากกว่านี้ การจ่ายเงินเยียวยานั้นพี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับเงินซึ่งเป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง อัตราก็แบ่งเป็น สาม หมวดอย่างนี้ค่ะ ข้าวนะคะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทต่อไร่ ถ้าเป็นไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆก็จะได้ สี่พันสี่สิบแปด บาทต่อไร่ ไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่นะคะ และมากไปกว่านั้นทางกระทรวงเกษตรก็จะเข้าไปดูแลในเรื่องของปัจจัยการผลิตอื่นๆด้วยนะคะ เช่นเมล็ดพันธุ์พืช ต้นพันธุ์พืชต่างๆ เพื่อที่จะบรรเทาภาระในเรื่องค่าใช้จ่ายให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ มาตรการเยียวยาอื่นๆนั้นก็คงจะได้มีการเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่จะถึงนี้ผลเป็นอย่างไรก็จะมีการแจ้งให้ท่านผู้ฟังได้ทราบค่ะ มาต่อด้วยเรื่องข่าวดีของสินค้าเกษตรกันดีกว่า เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ ก็ได้แถลงรายงานตัวเลขการส่งออกสินค้า ถ้าเราเจาะเฉพาะในหมวดสินค้าเกษตร เก้า เดือนแรกของปีนี้เราส่งออกได้มากขึ้นถ้าเทียบกับปีที่แล้วมากขึ้นถึง ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทำเงินให้ประเทศ เจ็ดแสนหกพัน กว่าล้านบาท สินค้าที่ทำรายได้ในหมวดเกษตรหลักๆ ก็จะอยู่ในหมวดไก่นะคะ ทั้งไก่สด ไก่แช่เย็น ไก่แช่แข็ง และไก่แปรรูป เฉพาะหมวดไก่นี่นะคะ เพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนสี่พัน กว่าล้านบาทค่ะ ผลไม้แช่แข็งและผลไม้แห้งก็ทำได้ดีค่ะ ส่งออกได้มากขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วถึง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำรายได้ สองหมื่นสองพัน กว่าล้าน ทุเรียนแช่แข็งก็ไม่เบานะคะ ตลาดที่เราส่งออกหลักๆก็คือจีน แต่ที่แคนาดาเขาก็สนใจทุเรียนแช่แข็งเพิ่มมากขึ้น ลำไยค่ะ เก้า เดือนแรกก็ส่งออกได้มากขึ้นถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะว่าลำไยแห้งเนี่ยทำรายได้เข้าประเทศ ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท ข้าวนี่ก็ขยายตัวได้ดีนะคะ เก้า เดือนบวก ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตลาดที่เราขายได้มากขึ้น ตอนนี้ก็มีทั้งอิรัก เบนิน แองโกลา แคเมรูน และแคนาดาค่ะ แต่ถ้าเราเจาะเฉพาะในส่วนของผลไม้นะคะ เก้า เดือนแรกเราส่งออกผลไม้ไปแล้ว สามจุดหนึ่ง ล้านตันค่ะ คิดเป็นมูลค่า ส องจุดหนึ่งสี่ แสนล้านบาท ประเทศที่ซื้อผลไม้จากเรามากๆแน่นอนละค่ะ จีนนั้นยืนหนึ่งอยู่แล้ว รองลงมาคือสหรัฐ ฮ่องกง และมาเลเซียค่ะ แต่ถ้าถามว่าที่เราบอกว่าจีนนั้นเป็นตลาดที่เราส่งออกไปมากที่สุดเขาซื้อของเราเท่าไหร่ เฉพาะจีนนะคะ เราส่งออกผลไม้ไปมากถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตัน และหลักๆก็คือทุเรียนนั่นแหละค่ะ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านตัน สร้างมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดสี่สี่ แสนล้านบาทค่ะ ห้าอันดับแรกนะคะที่คนจีนชอบมาก ทุเรียน มังคุด ลำไย สับปะรด และส้มโอ แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นหรอกค่ะ ทางกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเขามีนโยบายการทำงานคือเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด เพราะฉะนั้นเขาจะต้องยกระดับคุณภาพพัฒนาสินค้า รวมถึงกระทรวงพาณิชย์ก็จะไปเจาะตลาดขยายตลาด เพิ่มช่องทางการซื้อขายให้มากขึ้นนะคะ และวันนี้ก็ได้เล็งเห็นถึงโอกาสที่จะส่งออกผลไม้อีกหลายชนิด ซึ่งก็คืออินทผลัม เสาวรส สละ และสนใบพาย สนใบพายนี่ไม่ใช่ผลไม้นะคะ เป็นไม้ประดับที่รูปทรงสวยงาม นิยมไปปลูกเป็นไม้มงคลหรือว่าไปทำบอนไซ ซึ่งคาดว่าตลาดในประเทศจีนคงจะสนใจสนใบพายไม่น้อยทีเดียว คาดว่าจะมีมูลค่ามากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ส่วนอินทผลัมท่านผู้ฟังอาจจะตั้งคำถามว่าประเทศไทยเรามีปลูกกันมากถึงขั้นว่าจะส่งออกเชียวเหรอ กระทรวงเกษตรเขาไปสำรวจมานะคะ ประเทศไทยเรานั้นมีพื้นที่ปลูกอินทผลัมทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พัน ไร่ ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้มากถึง ห้าพัน ตันทีเดียวนะคะ แหล่งปลูกก็อยู่ที่กาญจนบุรี ที่โคราช สุพรรณ ร้อยเอ็ด และบุรีรัมย์ค่ะ เสาวรสนี่เราก็ปลูกเยอะ หกพัน ไร่ทีเดียว สละก็ปลูกกันเยอะนะคะ พื้นที่ปลูก หกพัน ไร่ผลผลิตที่เก็บเกี่ยวได้ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน ตันค่ะ แหล่งปลูกที่สำคัญ เช่น เชียงราย เชียงใหม่ บุรีรัมย์ และสระแก้ว ตัวเลขการส่งออกสินค้าเกษตรที่โตขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็นเครื่องยืนยันถึงการทำงานอย่างบูรณาการของทั้งกระทรวงเกษตรและกระทรวงพาณิชย์รวมถึงพี่น้องเกษตรกรและภาคเอกชนนะคะ เพราะนอกจากสินค้าที่มีคุณภาพไปเจาะตลาดต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น การรักษามาตรฐานสินค้าให้เป็นไปตามกฎระเบียบของประเทศผู้รับซื้อก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องร่วมมือกันในการรักษาคุณภาพตรงนี้ไว้ เพราะว่าหากว่าตรวจพบว่าสินค้าไทยไม่มีคุณภาพเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบต่อการส่งออกล็อตอื่นๆ จะทำให้ต่างชาติขาดความมั่นใจในสินค้าเกษตรของบ้านเรา ซึ่งเราจะปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นไม่ได้ การทำงานของภาครัฐจึงต้องควบคู่ไปกับภาคเอกชนและประชาชนค่ะ